ขับดีจริงๆ โคตรชอบ HULUXCHAMP สัมผัสแรกที่ได้ขับเนี่ยโหรู้สึกว่าสุดยอดขับดีกว่าเดิมชัดเจน ขับยังกับรถแรลลี่คันเร่งไม่ต้องยกเลย อันนี้ไม่ได้พูดอวยนะก็คือดีก็คือบอกว่าดี ถ้าคือไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดีนะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ HULUXCHAMP TOYOTA คันนี้เป็นรถเรียกว่าเชิงพาณิชย์ เป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็น mini truck ที่เรียกว่าเป็นรถตัวเตี้ย พื้นฐานช่วงล่างของเขาเนี่ยพื้นฐานเดียวกับในตระกูล Revo เตี้ย Revo Z Edition ประมาณนี้นะครับถามว่ามีอะไรมั่งโช๊คหน้าโช้คหลัง ปีกนกหน้าปรับองศาแหนบ ADD หลัง แล้วก็ ตัวแม็กยาง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับผมเริ่มต้นจากตัวแม็กยาง ตัวยางเนี่ยเป็น YOKOHAMA ตัวใหม่ล่าสุด G018 245 70 16 ตัวนี้เนี่ยรัดเข้ากับแม็กตัว DTM Racing เป็นของ Lenso ตัวนี้จะเห็นว่า ลายเนี่ยมันเหมือนลายแรลลี่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งขัน touring เยอรมันในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเรียกว่า GT3 ประมาณนั้นในปี 2021 ถามว่าผมรู้ได้ไงเปิด Google แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างคันนี้เนี่ยใช้เป็นหน้า Queen หลัง piggyback นะครับยกขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว ปีกนก ปรับองศาของสั้น แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยมีแหนบ ADD แล้วก็พร้อมกับตั้งศูนย์ ปรับค่ามุมล้อ ให้เป็นไปตามค่ามาตรฐานโรงงาน ขับดีมากใช้งานดีมากลูกค้าจากเกาะพะงันเดี๋ยวจะเอาออกไป test ให้ดู เล็กๆ น้อยๆ ว่ารถกระบะเชิงพาณิชย์ที่มันขับดีเนี่ยเป็นยังไง คันนี้ผลิตโดย g a z z y 4x4 นะครับ เมื่อกี้ก็พูดไปหมดแล้วนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยเราจะพาไปให้ดูว่า HULUXCHAMP นะครับรถกระบะ mini truck เชิงพาณิชย์ ขับดีเป็นยังไงติดตามชมกันครับผมสัมผัสแรกเลยเนี่ยคือตัวรถเนี่ยถ้าเป็นโช้คเดิมๆเนี่ยออกมาเนี่ย มันจะออกแนวแบบตึงปังโยงเยงโยงเยงโยงเยง คือเหมือนพอขับสักประมาณ100อ่ะคือมันเริ่มร่อนแล้วรถจะปลิวแล้วคันนี้ลูกค้าใช้งานที่พะงันลูกค้าบอกว่าขับจากท่าเรือดอนสักกลับมาในตัวเมืองสุราษฎร์เนี่ยประมาณ 70-80 โลอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโหขับไม่ได้ทนไม่ไหว ทีแรกแบบตั้งใจใช้โชคเดิมแต่ลูกค้าบอกว่าทนไม่ไหวจริงๆนะครับขอเปลี่ยนดีกว่าไหนๆเปลี่ยนแล้วก็คือเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเราก็เปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็ยกสูงไปด้วยเลยสักนิดนึงสัมผัสแรกที่ได้ขับเนี่ยโหรู้สึกว่าสุดยอดขับดีกว่าเดิมชัดเจนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทำผมก็ไปลองมาแล้วรอบหนึ่งนะครับอันนี้จำลองถนนแบบในเกาะพะงันเกาะสมุยให้ดูเลยนะถนนที่เป็น ลักษณะทางที่เป็นทางคดเคี้ยวเป็นทางที่เป็นทางลูกรังทางคอนกรีตประมาณนี้รู้สึกว่าในเรื่องของอาการโยนตัวของตัวรถเนี่ยไม่มีเลยนะครับแรงสั่นสะเทือนที่ขึ้นถึง body รถถึงพวงมาลัยรถแทบไม่มีเลยนะครับคันนี้เป็นหน้า Queen หลัง piggyback ปรับค่าความนิ่มแข็งไว้ที่กลางๆถามว่าถ้าเอาให้นุ่มกว่านี้ได้ไหมได้จะนุ่มกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะเอาให้หนึบกว่านี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันคันนี้เป็นข้างกลางๆเวลาเข้าโค้งทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคันเร่งมันแทบไม่ต้องยกเลยแล้วเก็บซับแรงกระแทกดีด้วยคือในลักษณะเนี้ยเราทำรถอย่างเงี้ยเราทำออกมาเพื่อให้มันขับไม่เหนื่อยขับดีจริงๆโคตรชอบ HULUXCHAMP แต่ชอบรถที่เปลี่ยนช่วงล่างแล้วนะรถเดิมๆนี่ขับไม่ได้นะแต่คันนี้อยากจะบอกเลยว่าโหโคตรชอบชอบมากชอบจริงๆเนี่ยในลักษณะถนนที่เป็นเส้นเล็กๆทางคดเคี้ยวอย่างเงี้ย ขับยังกับรถแรลลี่คันเร่งไม่ต้องยกเลยไม่น่าเชื่อนะว่าในลักษณะรถที่เป็นรถแหนบเนี้ยจะขับดีมากขนาดนี้หลังจากที่ได้ใส่ชุดช่วงล่าง Profender ไปหน้าควีนหลังปิกกี้อันนี้ไม่ได้พูดอวยนะถ้าคือดีก็คือบอกว่าดีถ้าคือไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดีนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าคันนี้เมื่อกี้ไปขับ test มาอย่างที่บอกไปในคลิปบอกเลยว่าดีกว่าเดิมทุกอย่างไม่คิดว่านะครับในรถประมาณนี้เป็น HULUXCHAMP ที่เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์จะขับดี มาก ขนาดนี้เกินความคาดหวังไปเยอะนะครับท่านใดใช้ HULUXCHAMP นะครับต้องการยกสูงหรือจะเป็นวีโก้เตี้ยเลโวเตี้ยต้องการในยกสูงอัปเกรดประสิทธิภาพชุดช่วงล่างให้มันดีกว่านี้เข้ามาได้นะครับ Gazzy 4x4 นะครับดูแลให้ขอบคุณครับขับดีไหม
ขับดีมากพี่
มันไม่เด้งไม่ตึงตังตึงตังตึงตังไม่อะไรเลยดูคันหน้าล้อแทบหลุดเลย